ในปัจจุบันค้าปลีกข้ามชาติต่างเข้ามามีบทบาทต่อประเทศไทยไม่น้อยนะคะ ซึ่งรวมถึงการส่งผลกระทบโดยตรงต่อค้าปลีกที่เป็นของคนไทย ซึ่งเป็นที่น่าหวั่นใจหากว่าปล่อยไว้โดยที่เราไม่ทำการศึกษา แนวทางการแก้ปัญหาอาจทำให้ร้านค้าปลีกแบบไทยหายไปหมดนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณบัญญัติคำนูนวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี All จำกัดมหาชน และกรรมการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกทุนไทย ซึ่งท่านจะมาร่วมสนทนาให้ความรู้การทำโชห่วยอย่างไรให้ยั่งยืนกับคุณรุ่งโรจน์ ธรรมตั้งมั่นในช่วงกระท้อปัญหาค้าปลีกค่ะ
ครับรายการเสริมพลังค้าปลีกในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่อง การประกอบการร้านโชห่วยครับร้านโชห่วยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็ผู้คนเนี่ยเริ่มไม่ใช่เริ่มหรอกครับคงเรียกว่า คุ้นคุ้นตาหรือว่าชินกับมันมานาน แต่ขณะนี้เนี่ยเรื่องของการประกอบการสมัยใหม่นะครับ การค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นทุกหัวระแหงของถนนนะครับนั่นก็คือเรื่องของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยร้านโชห่วยแบบดั้งเดิมเนี่ยซึ่งจะต้องมีการประกอบการประกอบธุรกิจกันต่อไปเนี่ยการที่จะทำให้โชห่วยอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ยเราจะไปพูดคุยกันนะครับว่าจะทำกันได้อย่างไรนะครับ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากคุณบัญญัติคำนูนวัฒน์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี All จำกัดมหาชนนะครับ ผู้บริหาร ของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณบัญญัติครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณคุณบัญญัติมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะครับ
ยินดีครับ
ครับในเรื่องของ เห็นบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีเรื่องของการสัมมนาหนึ่งที่เรียกว่า จะทำยังไงให้โชห่วยเนี่ยยั่งยืนได้อย่างถาวรนะครับ
ครับ
คุณบัญญัติมองว่าเรื่องของผู้ประกอบการร้านโชห่วยหรือว่าร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยการทำที่จะ แน่นอนว่าขณะนี้เนี่ยมันมันมีคู่แข่งอยู่เรียกว่าทุกหัวระแหงของถนนอะไรเงี้ยนะครับแต่การที่จะทำให้โชห่วยอยู่อย่างยั่งยืนหรือว่าแล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้บนบนความแข่งของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
ทำยังไงได้บ้างครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่กรุณาเชิญผมมา
ครับ
ก็จริงๆแล้วอยากจะเท้าความไปนิดหนึ่งว่าเรื่องการทำโชห่วยให้รวยอย่างยั่งยืนได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ที่มาที่ไปคือว่าทางเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เราร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
เห็นว่าเราน่าจะนำความรู้วิทยาการที่เซเว่นอีเลฟเว่นประสบอยู่เนี่ยและประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยนะครับเอามาเผยแพร่ให้กับพี่น้องที่ทำธุรกิจโชห่วยทั่วประเทศ
ครับ
ได้ได้ทราบ เพราะจะได้ช่วยให้พี่น้องเหล่านั้นในโชห่วยเหล่านั้นสามารถแข่งขันได้ในธุรกิจยุคปัจจุบันนะครับ
ครับ
ก็ผมขอเรียนว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราได้จัดสัมมนาฟรีให้กับโชห่วยมา เจ็ดแปด ครั้งนะครับ ผมพอสรุปได้ถึง แนวคิดของท่านวิทยากรไม่ว่าจะมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เราเองหรือมาจากท่านที่ได้รับเชิญจากบริษัทต่างๆนะครับที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยพอจะสรุปได้เป็นหัวข้อไม่กี่หัวข้อเองครับหมายถึงว่าไม่น่าจะยากนะครับในเชิงวิชาการ
ครับ ภายนอก ครับ ครับ ครับ
ข้อแรกที่ผมได้ฟังจากทุกๆท่านเลยก็จะบอกพูดถึงเรื่องข้อแรกคือการสร้างความแตกต่าง
อืม
อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญสร้างความแตกต่างตั้งแต่เรื่องแรกคือการเรื่องสินค้า
ครับ
สินค้าที่เราจะนำมาขายได้เนี่ยเราต้องทำอย่างไรถึงจะให้แตกต่างจากร้านอื่น
แม้ว่าเรา สมมุติว่าตัวผมเป็นผู้ประกอบการร้านโชห่วยเองแม้ว่าเราจะ
ครับ ครับ
เราก็รู้อยู่ว่าสินค้าตัวเนี้ยเราควรต้องรับอะไรมาบ้าง
ครับ
เอ่อ แต่เราก็ต้องทำให้ความแตกต่างตรงนั้นมันเกิด
ครับ ครับ
ยังไง ยังไงครับ ช่วยขยายความ
เช่นเช่นสมมติว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยเราต้องเอาตัวตัวอย่าเอาตัวเราเป็นที่ตั้งคืออย่าเอาคิดว่าเราอยากจะขายนี่อยากจะขายนั่น
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
เราต้องเอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง
อืม
ลูกค้าอยากได้อะไร
ครับ
นะเราถึงนำสิ่งนั้นมาขายทีนี้สมมุติลูกค้าต้องการข้าวร้านอื่นๆก็ขายข้าวเราก็ขายข้าวแต่ถ้าเกิดร้านอื่นๆเขาขายข้าวขาวนะครับเราก็ควรจะขายข้าวหอม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
หรือข้าวกล้องงอกอะไรอย่างงี้ <chuckles>
คือหรือข้าวกล้องงอกคืออะไรก็ได้ที่แตกต่างจากคนอื่นเขาเพราะมิฉะนั้นถ้าเราเหมือนคนอื่นก็โอกาสไม่แตกต่างเมื่อไม่แตกต่างคนก็ไปเข้าร้านนู้นก็ได้ร้านนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาร้านเรา
ครับ ครับ ก็ไม่แตกต่าง ก็กระจายไปหมด ครับ
ครับเรื่องความแตกต่างนี่ก็สำคัญ
อืม
นะแล้วก็เรื่องของคุณภาพของสินค้าก็สำคัญเพราะว่าเท่าที่เราประสบการณ์ของเราเนี่ยพบว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาสินค้าที่ไม่คุณภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาขายเนี่ยในที่สุดแล้วสินค้าตัวนั้นก็จะขายไม่ได้
อืม
ก็จะไม่เกิดการซื้อซ้ำจริงอยู่ในแรกๆอาจจะพอขายได้บ้างแต่หลังจากที่ผู้บริโภคเขานำไปใช้แล้วเขาพบว่ามันไม่ใช่เขาก็จะไม่มาซื้อนะครับ
ครับ
สามก็คือเรื่องของสินค้าใหม่ๆ
อืม
นะครับหลายร้านเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อสามปีที่แล้วขายอะไรปีนี้ก็ยังขายอย่างนั้นอยู่
<chuckles> ครับ
แต่อย่างที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะครับขออนุญาตยกตัวอย่าง
อาดีครับ
วันนี้ขายสินค้า A สามเดือนผ่านไปขายไม่ได้เขาต้องหาสินค้า B มาขายแล้วครับ
ก็ต้องเอาออกไป
เอาต้องเอาออกไปแล้วก็หาสินค้า
ครับ
B มาขาย
ครับ
เพราะว่าถ้าเรายังฝืนที่จะขายสินค้า A
ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็เสียพื้นที่พื้นที่ของแต่ละร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยร้านเซเว่นอะไรเนี่ยก็คล้ายๆกันคือมีพื้นที่จำกัด
ครับ ครับ
เพราะงั้นเราต้องหาสินค้าที่แปลกใหม่อยู่เสมออยู่ตลอดเวลา
แสดงว่าใน ในแง่ของตรงนี้เองเนี่ย ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของร้านเองเนี่ย ก็คงต้องไปแสวงหาด้วย คือถ้าเป็นร้านค้าขนาดเล็กก็คงต้องแสวงหาเอาเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่า เอ่อ สินค้าใหม่ ๆ ที่คิดว่าน่าจะโดนใจผู้บริโภคที่ ที่อยู่ในละแวกตรงนั้นเนี่ย
ครับ
คืออะไร
ครับถูกต้องครับการจัดวางสินค้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยหลายท่านอาจจะคิดไม่ถึงการจัดวางสินค้าเราจะเห็นว่าบางร้านเนี่ยขออนุญาตอย่าถือว่าผมมาสอนหนังสือสังฆราชนะครับ
ครับ ครับ
คือบางร้านเนี่ยนึกจะวางอะไรก็วางตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเราไปสังเกตร้านที่เขาขายดีๆเนี่ยเราจะพบว่าการจัดวางสินค้าของเขาเนี่ยจะมีวางอย่างเป็นระเบียบ
อืม
สินค้าไหนที่ขายได้ดีเขาจะมาวางเยอะ และวางให้อยู่ในระดับสายตาเพื่อว่าคนเข้าไปปุ๊บอ่านี่สิ่งที่เขาอยากได้
ครับ เอ๊ะ ตรงนี้เรื่องการจัดวางสินค้าเนี่ย
ครับ
คุณบัญญัติครับ มันเป็นศาสตร์ไหมครับ
เป็นเลยครับ
ว่า เอ่อ ถ้าแบบนี้เนี่ยต้องวางตรงนี้ในระดับสายตาเท่านั้นถ้าสินค้ารองลงมาต้องวางระดับรองลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 ก็ถ้าง่ายๆคือสินค้าไหนขายดีก็มาวางไว้เยอะๆ
ครับ
สินค้าไหนขายไม่ดีก็วางไว้น้อยๆเพราะว่าสินค้าไหนที่ขายดีวางเยอะเนี่ย
ครับ
เพื่อเมื่อลูกค้าหนึ่งคนมาหยิบไปของก็ยังเหลืออยู่
เอ๊ะ เรียนถามคุณบัญญัตินิดนึงว่า
ครับ
เอ่อ ถ้าเราพูดถึงร้านโชห่วยสมัยก่อนเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่คุณบัญญัติว่าไว้ คือนึกอยากจะวางตรงไหนก็วางแล้วคนที่จะหยิบของก็คือเจ้าของร้าน
ครับ ครับ
หยิบมาให้ แต่สมัยนี้เนี่ยก็คือจะให้ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ย
ครับ
เอ่อ เป็นผู้หยิบสินค้าด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ
มันจำเป็นไหมครับว่าร้านโชห่วยเนี่ยต้องมีแบบชั้นวางเป็นอะไร อาจจะวางในแนวไหนนั่นก็แล้วแต่ แต่หมายถึงว่าจำเป็นไหมครับต้องมีลักษณะแบบนี้
ชั้นวางนี่มีประโยชน์หลายอย่าง อย่างแรกก็คือทำให้การบริหารพื้นที่ในร้านของเราเนี่ยมันดีขึ้นถูกไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าเราวางไว้กับพื้น วางบนตู้อะไรเนี่ยมันจะมีพื้นมันเรียบแล้วก็กินที่
มันมันแฟลตไป ครับ
แต่ถ้าเราจัดเป็นชั้นซะหน่อย
ครับ
อาจจะไม่ต้องหรูหรานะ แต่ดูให้เป็นระเบียบลูกคนทุกคนนะเราเองก็เหมือนกันเวลาที่เราไปไปเข้าร้านอื่น ไม่ใช่ร้านเราเองเนี่ย เราก็อยากเข้าไปในที่ที่รู้สึกว่า เออ เดินเหินมันสะดวกนะ
<chuckles> ครับ
นะครับ เอ่อ เลือกเองได้ไม่ต้องมีคนมาคอยติดตาม
อา
เหมือนจะบังคับให้ซื้อนะครับ
<chuckles> ครับ
แล้วก็เห็นสินค้าที่เราอยากได้เนี่ยง่ายๆ สินค้าที่นานๆใช้ทีเนี่ยเราอาจจะเดินเข้าไปลึกนิดนึงก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ
นะครับ สินค้าที่จัดวางสวยงาม เอ่อ เป็นระเบียบอยู่เสมอ บางครั้งเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาจับ ซื้อไปเนี่ยอาจจะมีบางชิ้นบางอันหล่นลงมา เราจะปล่อยอย่างนั้น เราก็ต้องรีบจัดมาให้สวยทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าไปต้องสวยเสมอ
ครับ
ครับ
อืม
อีกประเด็นนึงคือเรื่องของความสะอาด
ครับ
นะความสะอาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อันนี้หมายถึงความสะอาดของตัวร้านหรือของสินค้า
ของ ทั้งตัวร้านทั้งสินค้า
ครับ
ตัวร้านเนี่ยถ้าร้านสะอาดก็เหมือนบ้านอ่ะ
อืม
เรายังอยากเข้าไปบ้านที่สะอาดร้านก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะงั้นถ้าคุณรุ่งโรจน์ไปในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบางแห่งเนี่ยนะครับ จะพบว่าร้านเราหลายแห่งเลยนะครับ ที่ลูกค้าของเราเนี่ยถอดรองเท้าเข้า
อืม
โดยเฉพาะในยิ่งตามชานเมือง
เพราะสะอาดเกิน <chuckles> คือไม่กล้าใส่รองเท้าเข้าไป
<laughs> ก็ ไม่ได้ทั้งที่เราก็พยายามเชิญชวนนะฮะแต่แต่ด้วยความที่ก็ทุกทุกท่านคงทราบดีคนไทยเราเนี่ยเราเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันเห็นสะอาดเราก็ถอดรองเท้า
ครับๆครับ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ว่าเราอยากจะเชิญให้มานั้นอันนั้นประเด็นที่หนึ่งที่สองเนี่ยไม่ใช่แค่พื้นที่ที่ในร้านสะอาดนะครับ
<chuckles> ครับ อืม
บนบนบนเชลฟ์ก็ต้องสะอาด ตัวสินค้าก็ต้องสะอาดอยู่เสมอ
อืม ครับ
นะครับ สินค้าที่หมดอายุแล้วต้องรีบทิ้ง
อันนี้เป็นประเด็นมากเลยว่าบางครั้งไปร้านโชห่วยเนี่ย
ครับ ครับ
เรา เนื่องจากว่าแน่นอนว่าการหมุนเวียนของสินค้าอาจจะไม่เร็วพอ
ครับ
บางครั้งไปเจอสินค้าที่อาจจะไม่ถึงกับหมดอายุหรอก แต่ใกล้หมดอายุแล้วก็ยังวางจำหน่ายอย่างงี้นี่ ควรจะเป็น คุณจะจัดการในเรื่องตรงนี้ยังไงครับ?